เล่นตลกบ่เลย <laughs> น้องเพิ่นหากะอิหยังเพิ่นตื่นแต่โดนแต่ว่ายังบ่ทัน
ตื่น
FC เพิ่นสิ้นแล้ว <laughs> เพิ่นเห็นตลอด
แม่นบ่เอ่ย
แม่น
ชินแล้วเนาะ
พอน้ำซ่องน้องน้ำฝนเพิ่นนี่ค่อนข้างว่าหน้าสดหลายเนาะ
กำลังตามหาสองสามคนนั่นแหละ
ธรรมศาสตร์
มื้อนี้ก็มา ทีมงานทำมาสามคนมื้อนี้เนาะมีสาวนก สาวบุญเพียง
ต้องมาสวนแรก
ในสวนเพิ่นคักอยู่เด้เนาะ
ไทยแรก
โอ้
ก็เลยได้แล้ววะคนเมาแบบเท่านั้นเท่านี้เดบักนี่กะ
อ๋อเอ้า มันเป็นสีเหลืองแบบนี้ว่าทางในมันสิเป็นแบบใด
สีแดง
อ้าวบ่
แม่น
เออลูกสอดอะไรแบบนี้เนาะทุกคน สบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเนาะทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวคือเก่า มาพบมาพอกับสาวเปียงในตอนนี้กะ มาหาน้องน้ำฝนเนาะทุกคน ฮอด เถียงไห้เถียงนาเพิ่นเป็นตีมห้อยแล้วตอนนี้กะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็เก็บบักโม อ๋อภายนอกนี่สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีบ่าวเหล็ก
บ่แล โดย
<laughs> หายไปใช้แต่โดน
บ่แลโอ้เผาถ่าน
<laughs>
อยู่หน้าพุ่นแหละเดี๋ยวมันเปียงเลย
บ่มีเงินเติมน้ำมัน
บ่มีเงินเติมน้ำมันแล้วมาชาวโสดนะเบิดเงินเบิดงบหลายแล้ว
เป็นอะไรเห็ดซอง
นะ
เป็นอะไรเห็ดซอง
โอ้ย10วิว20วิวนี่แหละ
บอกว่า
คน บ่สู่เบิ่ง
ซองเจ้าซื้อว่าจังได
บ่แลสายบุญนะ
บ่าวเหล่สายบุญเนาะ
โดย
ตอนนี้บ่
แม่นแหละ
พิมพ์เข้าไปไม่เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วแหละ
โอ้ก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นแน่เนาะทุกคน
โดย
พอมีกำลังใจว่าซั่นซะ
<laughs> แม่นเลยเนาะ
10 วิว20 วิวเพิ่นว่าท้อแฮง
เหรียญก็บ่ขึ้นนะจ๊ะมัน
เออแม่นแหละ
เหรียญยังส่ำเก่าอยู่
แม่น
หากะ20เหรียญอยู่นี่
<laughs> โอ้โดยอ่ะมีแต่ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นหั่นแหละเนาะ ไปเข้าไปหา สาวน้ำฝนนำกัน โอ้สาวนกไปฮอดแล้วบ่ มื้อนี้ก็อากาศลมคือเก่าเนาะทุกคนสาวเปียงก็คิดว่าสิฮ้อนแล้วเพิ่นว่ากลับมาหนาวอีก ปรับโตมันแบบ สิบ่ทันแล้ว บ่ฮู้ว่ามื้อนี้น้องเพิ่นสิอยู่บ่เนาะทุกคนเพราะว่าบ่ได้นัดกับน้องเพิ่น มีแต่เห็นแต่ว่าเพิ่นเก็บแตงโม ลงช่อง YouTube ก็เลย มาหาเพิ่นเลยเนาะทุกคน อ้าวเฮ็ดหยังอะนะ สบายดี เกลือไก่บ่
อยู่ใกล้ด้วย
อ้าว โอ้เป็นหยังคือแยกออกมาแม่มัน
ตัวนี้มันตาบอด
เออ
ตาบอดแจ้ง
เออเออ
ก็เลยแยกออกมา
<laughs> น้องน้ำฝนเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้
ดู
เป็นอะไรคือว่าปิดหมองโมแล้วบ่
แล้ว
เออ <laughs> เอาคือหน่อยแท้ซะ
เอาเมื่อไหร่เพื่อนน้ำ
เออซันบ่ เพิ่นปิดบักโม แต่ว่าเพิ่นแยกเมื่อไว้เฮือนนำเพิ่นว่าเนาะ ป๊าโต
ว่าแมงหัวสาวน้ำพล
ป้าหน่วยแบบนี้เนาะเฮ้ย
ไม่เคยเห็นอ่ะ
หน่วย แบบลายๆนี่เนาะ
แม่น
จักพันอีหยังเขาเอิ้นพันอีหยังวะ
พันมาเลยบ่
<laughs>
พัน
น้องน้ำฝนอยู่ไสวะคือบ่เห็น
น้องน้ำพลอยู่ตรงเหิน
เออ เอาไผจะนอนในอู่นี่เฮ้ย
อาจจะเป็นน้องน้ำพลบ่
แม่นบ่
แม่นว่าเออน้องน้ำพลอยู่ถึงเที่ยงกะ
<laughs> คันน้องน้ำฝนนอนอู่คิดยากแล้วนี่
อืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะทุกคนเลย
น้องน้ำพลอยู่ถึง เออน้องน้ำพลอยู่ในถึงอูเนาะ
ฮัลโหล
นี่ถึงอันนี้ถึงอูเนาะ
อ๋ออยู่เทิงพุ่นเนาะ
ลงมาเดี๋ยวนี้
<laughs> เล่นตลกบ่เลย <laughs> น้องเพิ่นหากะอิหยัง เพิ่นตื่นแต่โดนแต่ว่ายังบ่ทันแต่งหน้าแต่งตาเนาะ
แม่น
แน่
ลอง
หวานเกินไป
<laughs> เก็บบังมูแล้วก็ชอบสิกินแม่นบ่
แม่นแหละ
อ๋อ
ของพี่วะ
<laughs>
เก็บตะวันนี่บ่มาหมูนะ
บ่
มาในหน้าสดได้บ่นี้ทุกคนเอ้ย
สดแฮงสดแบบ
<laughs>
สดสดส้มๆว่ะ
บ่เป็นหยัง
สดชื่น
FC เพิ่นสิ้นแล้ว <laughs> เพิ่นเห็นตลอด
แม่นบ่เลย
แม่น
ชินแล้วเนาะ
พอน้ำซ่องน้องน้ำฝนเพิ่นนี่ค่อนข้างว่าหน้าสดหลายเนาะ
แม่นส่วนมากก็บ่ได้แต่งหน้าอิหยังอยู่แล้วเด้
ปิดหมองมูแล้วแม่นบ่
แม่นๆปิดแล้ว
ปิดแล้วล่ะบ่
อ๋อ
มื้อนี้น่ะเพิ่นยังบ่ทันได้ปิดอยู่
เจ้าขายเป็นอยู่บ่คะ
บ่แล้วถ่ายบ่เป็น
อืม
ของเอื้อยเพิ่นเด้ให้เอื้อยเพิ่นขาย
อ๋อเอื้อยเพิ่นเป็นคนขาย
ก็คิดว่าทางน้องน้ำพลนี่ยังจะปิดอีกหั้นนะอย่ามาเบิ่งน้องน้ำพลปิดมาหมู
โอ้ยคิดว่าสิมาซอยบ่แม่นเนาะซะ สิมาเบิ่งเนาะ
สบายดีสบายดีน้องน้ำฝนสบายด
โอ้สบายดีเด้อี
โดยโอ้เรามันเปลี่ยนกันเนาะมาขอบหน้าขอบตากัน
<laughs> โน
อืม
มื้อนี้ปิดบ่ได้เพราะว่า บ่ ปกติต้องปิดแล้วก็เอารถลงไปขนเอาเด้มื้อนี้อะ รถยางรั่ว
โอ
อืม้ ปิดหมากโมแล้วบ่น้องน้ำฝนคือไปเบิ่งคือเห็น2-3หมากนั่น <laughs> แม่นบ่
ทางไหนเพิ่นปิดมาไว้พี่ แล้วก็เอาเมือไว้เรือนพร้อม
อ๋อ อื
เออมันสุกเบิดแล้วบ่นี่มีแต่โลออกบ่บัดนี้
ม
ยังสุกไฮแรกแล้วก็
อืม
อายกล้องว่าซั่น
อืม ไก่เป็ดไก่ไปก็หลายเนาะแซวๆอยู่พู้น เออ
ยำหนีบยำหนีบอยู่เนาะ
หมักโม่น่ะไปขายเองบ่หรือว่ามีคนมาซื้อเอา
ไปขายเองแล้วก็มีคนมาซื้อนำสวนพร้อมหั้นน่ะ
อืม
แบบคนนำบ้านเจ้าของนี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
อืมๆๆ
คือนั่งคันวะ
ฮะ
น้องน้องค่ะอยู่
เออ
น้อง
นี่ก็อยู่นี่
เอ้าหนูยืนก็ได้นะ
น้องหลายสิแต่งหน้าบ่หรือว่าหน้าสดเลยมื้อนี้
ได้แล้วน่าสนนะ <laughs> แต่ละคนเห็นชิ้นมาแหละเนาะแต่งไว้ให้อย่างไร
ได้สดเลย
อืม
สภาพแบบนี้แหละ
อืม ว่าบ่สบายบ่เคยกินยา
แม่นๆๆ
เอาอีแล้ว
เอออากาศมันเปลี่ยนอีกแล้วเด้แล้วก็เป็นหวัดอีหยังพร้อม
อืม
มื้อนี้เฮ็ดคือฝนสิตกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
อืม
ค่อนข้างว่าเบาบางทั้งน้องปานนี้นะทุกคน
ฝนตกหามาโม
โดยฝนตกหาบักโมย้านแต่มันแตกเนาะเพราะว่า
อืม
มันเบ่ง
อืม
แม่นแล้ว
แหงเด้
โดยแม่
มันสิเบ่งน้ำเนาะ
อืม
อืม มักถั่วมักแตงนี่ซะเก็บเบิดแล้วบ่
มักถั่วหากก็เป็นหมาก
เออเราก็เป็นเนาะ
ก็มื้อวานนี้มีคนมาซื้อคาสวนอยู่
อืม
เออ
ก็ได้ขายไป
ขายเนี่ยได้หมักหมูน้องละหมัก10หมัก20สิบ่
แม่นหมาก10หมาก20 15 18หมาก5,000จั่งซี้แต่หั้นก็ได้เอาไปขายมื้อนั้นน่ะบ่เบิดเดะ
อืม เอานั่นน่ะ
เขาเจ้าว่ามันแพง
อือฮึ
เออหมักหมูหลายในช่วงนี้
มาโมลายปีนี้นะ
มันสุกพร้อมกัน
แม่นๆ
ชุดใช้ทางเลย
แล้วบัดนี้หาอยู่ในพุ่นน่ะมีหมากหยังแน่บัดนี้
แม่น
เออให้ไปเบิ่ง
หมากเหลืองบ่รู้ว่า
<laughs> เบิ่งก่อน
ไปเบิ่งหมากโม่บ่สิซื้อซอยเพิ่นแล้วบ่นะฮะ
เอื้อย
แม่นแม่นมามา
ทีมงานเราไปเบิ่งหมากโม่เพื่อนเด้อ
ไปเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเลยโอ้ยมันใหญ่โพดยันเงินบ่จุบกับพอแห้งบาด
ลืมเบิ่งน้ำเลย
<laughs> เห็นบ่ ป้า เอื้อยสิซื้อ20,000น้องหลานสิขายได้
จักเด้อบาดนี้
ขายบ่เป็น
<laughs> ขายบ่เป็น
คันสาวผัดเลย
เออ
ทางสนุกอยู่เลยเองเด้อผู้หน่วยทางหนัก
ได้บ่
นับหนึ่งสองเอาไหม
ใหญ่ๆได้บ่ เอ๊ะ เดี๋ยวหนูไปเบิ่งน้ำก่อนเด้อแป๊บนึง
หน่วยเท่าใดเด้เนาะหมากโม่นี่เนาะ
โอเคโอเค
ว้ายลูกแม่
โอ้ยลูกก็สิแม่นน้อยเนาะ
อ๋อนี่หมากโม่เพิ่น
อะไรคือคนจะได้เนาะ
อันทาสีขาวเป็นนี่เป็นไข่อันนั้นไดโนเสาร์แล้วนี่
โดยโดย
ผันเพื่อนนี่นะ
อืม
โอ้ตะตะตะ
บอก
ฮะ
แตงโมในผันเพื่อนมันละลายนะนี่นะ
ยังว่าอยู่นะต้องมาถามเพิ่น
พันมะลิมันบอก
บ่แม่
จัก
มะเลยมันสิออกเขียวๆ
ข้อยบ่เคยเห็นแบบนี้
เจ้าเคยปลูกแบบเลือดสาสาบุญเปียง
ข้อยเคยปลูกแต่สีอันหยังวะสีขาวๆนะแล้วก็เป็นลายแทรก
น่าจะเป็นทักไชบ่ตัวนี้เนาะ
บัดมาเลมันเป็นแบบเลิฟบัดนี้
นี่มิว
นี่
<laughs> ปลูกซื่อ
พอ แม่นเพราะว่าทำผ่านปีหน้าอย่าปูนะ
ๆโอ
พากันโชลีกันมามังโม่นี่มังโม่ยังเอ้า
้
FC เด้อคอมเมนต์ตอบกันมาเด้อว่ามังโม่พันยังอันนี้
เออ
บ่แหล่ก็บ่ฮู้คือกัน
มังมูพันยังน้องหลานนี่
บ่ฮู้
หาในน้องมุม
เบิ่ง ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้
มันหลายอย่างเด้คือในสวนอ่ะ
เออ
มันแบบว่ามีหลายอย่าง
เยอะทางนอก
สิลงไปส้มก็ได้
เยอะทางนอกแล้วพาไปปะ
เออ
ไปรอ
ไว้ไป
อ้าว
เบิ่ง
เพราะว่ามันมีหลายแบบ
อันนี้เลยจ้ะ
เอ้าเพิ่นสิพาไป
แล้วจะซื้อบ่หรืออะไร
สิซื้อก่อนหรือมาซื้อน้ำหลัง
เออมาแล้ว เพิ่นยังสิพาไปเลาะโซนแตงโมเพิ่นเด้
เอาไปไป
ไปเลือกเอาอยู่สวน
อยากผ่ากินเลย
แน่ไหน
ก็ได้
เลยนี่นะ
แน่ไหนก็ซื้อกินอยู่นี่แหละ
อยากผ่ากินเลยเนาะสาวบุนเปี่ยง
<laughs> โดย
สาวบุนเปี่ยงผ่าหมกโม่นี่คือสิงามเนาะสาวบุนเปี่ยงเนาะ
พา อยู่ข้างสวนสิวะ
จังหวะ
ไปเลาะเบิ่งโซนเพิ่นก่อน
คือสิแซ่บสาวบุนเปี่ยงผ่าให้กิน
อืม
ว้าหมักผ่าเพิ่นเนาะเป็นตายากกันเลยนะ
ขึ้นบ่บามแหละ
คือนะแม่
หมักผ่าอย่างเนาะนี่มันยังออกหน่วยสีน้ำตาลเนาะ
ขึ้นนะแม่จะผู้หุ่นหน่อยฮะ
บามแลเจ้าสิให้ สาวนกขึ้นหรือว่าเจ้าสิขึ้นเอง
ข่อยขึ้นบ่ได้แล้วขึ้นต้นไม้บ่ได้ได้ยากสั่น แต่โตสั่นนะ
หิวข้าวบ่
ฮะ
หิวข้าวบ่
บ่ขึ้นสูงบ่ได้
โอ
มันอยากสั่นเลย
้
เอ๊ะสวนเพิ่น
เออ
หากินคาสวนนี่ได้บ่เนาะแม่นแนวอยู่บ่
บ่ได้เอามีดลงมานำเอากระปั้นทุบเอาเลยบ่
ป้า
เอากระปั้นทุบเอาเลย
โหดแท้
เอาบ่ได้เอามีดลงมา
อืม
ไก่ตี
โหดก็สาวบุนเปียงกับน้องน้ำฝนนี่แหละ
<laughs>
ทีมงานเนาะเป็นอะไรเนาะมื้อนี้เนาะ คือบ่เป็นอะไร
กำลังตามหาซ้อมสามคนนั่นแหละ
ธรรมศาสตร์
มื้อนี้ก็มา ทีมงานทำมา3คนมื้อนี้เนาะมีสาวนก สาวบุนเปียงแล้วก็บ่าวแหล่
บรรยากาศนาน้องน้ำฝนเนาะป้า
มานำกัน 3คน ป้ามีกระท่อมทำใจอีกบ่น่ะน้องน้ำฝนนอนอยู่นี่บ่
ไปลงมาทำใจเลย
บ่ยันฝนทำบ่จังได๋ฝนตกนี่เนาะ
พาเข้าไปเบิ่งในหลูเริงๆน่ะ
นี่ลงมาสวนแรก
ในสวนเพิ่นคักอยู่เด้เนาะ
ไทยแรกที่ปลูก
โอ้ตัวกว้างอะไรเนาะ
ปิดเบิดแล้วบ่ตัวนี้บ่ หรือว่าท่านได้ปิดอันนี้แหละ
อันนี้ ยังหากะเริ่ม
มันหาก็เป็นหมากพ่อแม่พี่น้อง
รถแตงโมอุ้ย
ว่าอันนั้นน้องน้ำฝนอันนี้บ่ได้ห้องมันบ่หมากมันนี่บ่
โอ้
บ่
เอาคือบ่ห้อง
ปล่อยแบบนี้เลยคอยแบบว่าแต่ละมือแบบก้าวมา2-3 มือแล้วก็ลงมาแบบพลิกเอาแบบปีน
โอ้ยันแมงไม้แมงเสียดมันเจาะอะไรบ่ได้
แต่ว่าบ่ได้ห้องอ่ะเพราะว่าส่วนมากอะ
บ่แลก็เคยปลูกไว้อยู่เด้
บ่ได้เรียนอยู่เถียงสวนตลอดแบบคอยพลิกคอยปีนเบิ่งตลอดเด้
อันนี้หมากอันนี้ ดกอยู่เนาะอันนี้ ของ
อืมเอ้า
พูดบาดเหลืองเขา
จนพูนอยู่ได้นี่
อันนี้นะมา
มังโม่ยังคือเป็นสีเหลืองบัดนี้
เด้อ ไหนได้บาทนี่
นี่นะที่เริงนี่นะ
เออพี่มาเบิ่งพี่มันหลายมึงเลยนี่
สิเด้อ
เหยียบเกลือมันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พ่อเลิกพุ่งอยู่
เออหมักโมเรือ
อืม
มันก็มีหลายแบบเด้ล่ะ
หมักโมคือบ่เต็มว่า
ลายมันก็สิต่างกัน
อ่าเอาถ้าหมากซำนี่นี่เออนะเพิ่นบ่เคยขาย
ก็เลยได้แล้ววะเพิ่นว่าเออแบบเท่านั้นเท่านี้เด้แบบนี้ก็
อ๋อเอ้า มันเป็นสีเหลืองแบบนี้ว่าทางในมันสิเป็นแบบใด
สีแดง
บ่น้ำฝนขาย
อ้าวบ่
แม่น
ได้หมากเหลือง
เออลูกซอดอะไรแบบนี้เนาะทุกคน
บาทแบบนี้
ลูกผสม
อืม เอ้ามันบ่ได้มันมีแต่น้ำหมากเลยเนาะ
โดย
มักหลายๆพุ
โดย เด้เด้บัด
หน่วยเทะเลว่าบ่จัก
บักเหลืองๆมื้อนั้นน่ะเอื้อยเอาเมื่อขาย15มั้ง ถ้าหมากใหญ่เด้มันเป็นหมากใหญ่ถ้าหมากน้อยก็บ่รู้
อืม ประมาณ 10เนาะประมาณ
แต่ว่าเบิ่ง
ผ่าข้างในมันก็แดงอยู่บ่
10 นี่แหละ
แดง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  ผ่าข้างในจะเป็นสีแดง
หมักโม บางอันก็เป็นหนวดขาวๆเนาะ
ผสม
หมักโมยังมันเหลือง มันได้หาก็สิเคยเห็น
หมากมันหลายอยู่แต่ว่ามันน้อยเนาะน้องล่ะ
โดยแม่นเพราะว่าปิดน้ำเด้อเด้หมากใหญ่
อันนี้ โมมันหน่วยบ่ใหญ่ขาย
อืม
หมากใหญ่บ่ค่อยได้นั่นนะเพราะว่ายันขายบ่ได้เนาะคนบ้านเฮาแบบ
ก็บ่พอคุณ
เห็นหน่วยใหญ่มันแพงแบบโอ้บ่กล้าซื้อว่าซั่นเด้
อืม อืมแม่น
พอคุณพบ
อันนี้หาไปเลาะขายแล้วบ่ แต่บ่ได้ขายปานใด
ขายมื้อละวันพฤหัสนั่นเด้
แต่เว้าอยู่บ่ แต่ว่า FC เพิ่นสิว่าจังไดเนาะ
อืมตลาดนั่นนะ
แม่นแม่นแม่นแต่ก็ขายบ่เบิดดอก
เนี่ย
จังไดเนาะ FC เนาะจะได้คอมเมนต์มาเด้อหมักโมเป็นหยัง
เพราะว่ามันหลาย
เออ
คือหน่วยบ่ใหญ่
มันหลายแหละกับบ้านเฮานี่บ่ค่อยซื้อแบบแพงเนาะ
โดยแม่น
สูงสุดแม่น 10 15เท่านั้น
แม่นแม่น
อืม แต่ที่นี่มันก็เลยแบบมังมูกะสุกพร้อมกันบัดนี้ ราคามันก็อยากลด
โดยแม่น
อืม
อันนี้น้องน้ำฝนเฮ็ดได้หาบเอาบ่โหดน้ำ
โอ้ยหาว่าซาดแบบนี้ไม่ไหวเนาะก็ต้อง
ฮะ
ใส่ใด
ไปได้จุกบ่เนาะ
แม่นแม่นเอาขึ้นมา
นึกว่าหาบเนาะเพราะว่าเห็นถังเลยนะนึกว่าเอาหาบน้ำมาใส่แล้วก็มาหด
ฮะ อ๋อเอาขึ้นมา ว่าตอนยังน้อยเด้เออเอาน้ำขึ้นมาใส่หั่นแล้วก็แบบว่าหดเอา
ตอนยังน้อย
อื
อืม
ม
ยันว่าเห็นตัวน้องเพิ่นน้อยบ่คิดว่าหาบน้ำลาย
อืม
ก็เลยน้อย
มาโมเรื่องนี้จักหน่วยอันนี้นะ นับคู่อยู่บ่
จิ๋วแต่แจ๋วอะ
บ่ได้นับ
แม่นบ่
เหลือง
โอ้
กว้างเติบได้เนาะ น่าจะ2ไร่บ่แม่นบ่
จักเด้อ
แม่นบ่สาวบุญเปียง
จังว่า
บ่เลยก็บ่ฮู้เนาะ
ข้อยก็มีจักไล่
<laughs> ว่าเป็นไร่นี่แล้วได้สามเพียงนี่
คู่จะจักกะเนาะ
ฮู้แล้วเนาะนะครับ น่าจะแบบ
อ้าหน่วยนี้บาด
100คูณ 100แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หน่วยนี้มันบาดมันเจ็บ น้ำนาวแล้วมันแตะ
บาดเจ็บ
น่าจะได้หลายล้านอยู่เนาะคำขายเบิดนี่เนาะ
โอ้คันว่ามันเป็นราคาก็ น่าจะแต่คันว่าบ่เป็นราคา คือสิบ่ได้หลายล้าน
อืม
จักสิได้ต้นทุนหรือบ่เอื้อยแล้วว่าลงทุนไปประมาณ7-8 ล้าน
อ่าตัวลายปานนั้นบ่น้อง
แม่นเพราะว่าทั้งค่าปุ๋ยปุ๋ยมันแพงเด้อเดี๋ยวนี้
ค่อยว่าบ่อยากได้บ่คุ้มเสียดอกเนาะข้อยเบิ่ง
อืม
แม่นบ่
เออ หม้อลงทุนหลายล้านบัดขายมันจังสินั่นนะบ่ บัดบางคนเขาซื้อเขาบ่คิดใช่ว่าเขาลงทุนหลายนะมีแต่ว่าเห็นมันแพงแล้วก็ว่าแพงแล้วก็บ่อยากซื้อหยัง
แม่น แม่นแหละ มันแพงว่ะสู้บ่ไหวสู้ราคาบ่ไหวใช่ไหมมันแพงบ่มีเงินซื้อหั้นนะ
อืม อืมอืม
เอาเห็นหมากเห็นหยังมัน
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วจักหน่อยก็สิ พาขึ้นไปซิมเบิ่งรสชาติมันเนาะทุกคน ไปซื้ออยู่เทิงพุ่นแหละให้เอื้อยเพิ่นขายให้เนาะ <laughs> น้องน้ำฝนขายบ่เป็น
ขายบ่เป็น
พอดีแล้วข่อยสิโกงเอาได้หมากใหญ่ๆนี่
เดี๋ยวเขาจะได้มาเลิงตัวห
อืม
<laughs> แม่แม่
นึ่งนะ นี่มาเลิงตัวหนึ่งค่ะอยู่ในหนาหน่วยใหญ่หนึ่ง
หยอกๆเนาะ
ว่าสิปิดมาเรื่องคือไปซิแต่ก็ย้านมันบ่สุกเพราะว่า มันนั่นนะเบิ่งบ่เป็นเนาะเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองแม่น
โอ้เจะเบิ่งบ่เป็น
แต่ต้องเบิ่งมือมันหั่นล่ะ
มันก็
<laughs> คนดังเนาะ
คนดังนี่นะนี่
โอ้ย
<laughs> ทำ
ดาราลาว ดาราอยู่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นแม่นบ่บัดนี้
อืม
ยังหัวเลยป้าป้า
อืม
ไปขึ้นบัดนี้
เบิ่งบักโมสมใจแล้วมั้ง
ค่ะ ถ้าให้ตัวนั้นน่ะยังน้อยอยู่ให้ตัวนั้น
ยังมาชมใจไปเลยเด้ยังสะอ่อนนั่นหน่วยเลิงนี่เด้
บ่
สนุกสิซื้อหมาก
น้องละ
ฮะ
เรืองเรืองนี่บ่
เบิดแล้วบ่น้ำในห้องตัวเจ้าจะป้านพายตันพายเอานะ
ยังสองวัง
ดูดขึ้นมาใส่นี่
สองวัง
เดี๋ยวไปเบิ้งนี่ได้นี่นะ
เออมีปลาอยู่บ่น้องละ
เอ้ย โอ้ก็มีแหละเนาะมีน้ำก็มีปลาแหละเนาะ
นะ โอ้ย แต่อยากปิ้งปลายามนี้ได้เข้าแซ่บเลย
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นจะลองกินปลานอกน้ำพุนบ่
มัน
น้องพอแล้ว
ปลาช่วงนี้ได้แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่
ช่วงหน้าแล้งนี่แหละ
มันดีเนาะ
มันช่วง
อืม
พุ่นแหละถามมือน้ำบกพุ่นแหละแบบว่าดูเอาน้ำขึ้นมาใส่ นี่
เขายังใส่น้ำอยู่บ่นี่นะ
ใส่ทั้งพี่
ยังบ่ได้ปะน้ำเนาะ
กับ แม่นเพราะว่าทั้งพี่ถ่ายสิป้ามันแบบ ตอนนั้นมันออกมาเบิดแดงกระปุกซ่อนอีกมันมีหมักหน่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะ กินบ่
อืม
อืม
บกจกบ่ลงซั่นว่ะ
อันนี้อะไร
อืม
มาหมูนี่อะไร
<laughs> เอ้ยแม่น
เออปิดหมากใหญ่ไปแล้วหมากน้อยเอาปลูกต่ออีกบ่
แม่นแม่น
คนหน้ามันใหญ่อีกเนาะ
แม่น
เออน้องน้ำฝนนี่ฉลาดนะพี่น้อง หาแบบคนฉลาดเป็นน้องน้ำฝนยากแน่
โอ้ยตลาดมาซ่านบ่ดอก
บ่แลยังบ่ฉลาดจำน้องน้ำฝน ได้เครื่องหนึ่งของเพิ่นนี่ใครอยู่
ครึ่งหนึงนี่
อันนั้นยังก็เขียวๆนะ
ในถั่วดิน
แม่ถั่วดินบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นนั่นคือในถั่วดิน
เออยังบ่ได้ก่นจักเทื่อบ่
ยังหากระปลูกวางช่วงกลางเดือนธันวาหั่นนี่แหละนะ
เอ
ก็ต้องรออีกจักเดือนสองเดือนพุ่นล่ะ
อตอนมาตอนนั้นเนาะ อืมนึกว่าอันนั้นได้ นึกว่าก่นนี่นะ
อืม
เออมักคีรีก็งามงามอยู่บ่นะ
ยังยังยัง
<laughs>
บ่ฮู้คือกันนะมันงามอยู่ต้นมักคีรีเนาะ
ตัวได้เป็นของเจ้าค่ะหมักสลีบ่หรือแบบหยัง
สาลี่สาลี่แหละแม่จะปลูกทั้งฝากพุ่นกับในถั่วดินกับฝากพุ่น
เออ
เอออ่ะ
ลายผ้าเขา
พาพูดกันหน้าเฮาบ่
แม่น ถามครัวไปกับแม่น
เออ เอาแหละมีหน้าลายบ้องแท้บัดนี้ สับไผสิมาเป็นลูกเขยนี่คิดหนักนะนี่
เออ
เออต้องเฮ็ดนาเก่งเลยเนาะ
อืมเฮ็ดนาเก่งนะ
ดุมันขยันเพียร
ปลูกหมกโมก็ต้องเป็นอีกเนาะ
นั่นนะโซนมาโทรเรานะ
ถ้าปลูกโมบ่เป็นน้องน้ำฝนคือสิบ่ปลื้มนะ
ไปเบิ่งนั่นในโซนมาหมู่เราอันโซนอันนามาโทรเรานะ
หมักอื้อแก กะเพรา
อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างเกี่ยวไปเกี่ยวมาเนี่ยแหละ
เอาไปทางใดเหรอ
เข้ามาเที่ยงอีกวันนี้
ไป
เออ
หางูกินแล้วบัดนี้
เนาะ เออไปผากโมกินบ่ได้ชื่อบ่รู้ว่าไหน
ชื่อแล้วชื่อซอยเพิ่นแล้วเนาะ
เอาจักเลย
ซื้อเสือน้องเพิ่นแหล้วเนาะ
ไปไปซีมเบิ่งวะ
อาจจะมีหมากให้ชิมก็ได้เรามาหดสวนเด้เนาะ
เออ เออต้องชิมก่อนตะบิดเนาะ
พิเศษบ่
เออธรรมดา
อื
ซีม
เลยเนาะชิมอะ
ม
ซีมไปซีมมาอิ่มบ่ได้ซื้อเลยปะเนี่ย
บ่ซื้อก็ยาที่นะอิ่มแล้วติ
อิ่มแล้ว
เออ
พ่อว่าเลยเนาะ
เดี๋ยวโอ้ยไม่แต่ไก่แล้วเพราะว่า ไก่มันขึ้นอีกค่ะ
อืม
อืม
ตายไปชิม
พูดไปปลูกอินว่างันเดินพู
เดินเบิ่งเลย
ชิมคุณบ่เดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาศาสตร์
แม่น
เออโอเคค่ะ
รอบๆหน้าไปแล้วเนาะเพื่อนๆอะไรนี่
หนูไปสอบถามราคาคุณโลด
จ้าจ้า
เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกัน
ฮะดิเอื้อยเพิ่นก็ไปเลือกมังโมพาให้กินเลยได้หาได้หาดิ
คือพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งต้นไม้เนาะต้นไม้ทาง
เอ อ เพิ่นว่ามากินรถมากินบ่ต้องซื้อเพิ่นว่า
คนนี่แหละ
คิดในใจแม่นบ่
เกี่ยวไปเวียนมาก็มาเบิ่งมาหมูคือเก่าเนาะ
สบายดีเอื้อยเอ้ย
สบายดี
เป็นจังได๋ได้สิได้กำไรอยู่บ่ปลูกโมแตงนี่เนาะ
ย่านรอดพื้นอยู่
โอ้ย
ปุ๋ยกระแพงมันยางกระแพง ค่าน้ำหมอกน้ำมันอีก
อืม
เนาะ
โอ้ย
เผื่อมันสิใหญ่ปลูกหมกโมเนาะ
แม่น
บ่แม่นฮอด 3เดือนกว่าบ่เอ้ย
อืม
2 เดือน2 เดือนกว่า
2เดือนกว่าเนาะ
2 เดือนกว่า
หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
บ่ใหญ่บางโมพันธุ์มันบ่ใหญ่ปานใด
เออ อืมๆๆ
ขายได้ได้นี่
อันนี้นะกำลังเลี้ยง
จะเอาเงินมาข่อยก็เอาหมกโมให้เด้
บ่ <laughs> หมายถึงว่าแบบหมากเท่าใดนะ
ฮะหมายถึงว่าหมักเท่าใดสิบ่
เออ
โดยแม่นแหละ
โอ้ยแมงเลยเอ้ยนะฮะ
อันนี้มันแมง
โอ้
หมุดเจาะมัน
โอ้สิลองมา
อืม
ปลอดสารพิษเนาะ
ผ่าเป็นตัวทดลองแล้วเนาะตอนนั้นนะ
แม่นบ่
อันนี้น่ะมันยังบ่ค่อยสุกปานใดหรอกเพราะว่า
อืม
ขวัญหรือว่ามือมันหั้นนะเขาเอิ้นว่ามือเนาะ
มือ
มันยังบ่ตายแต่ปิดมาเพราะว่ามันมีแนวเจาะเด้
อืม โอ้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 
ก็ปิดมาไว้
ตัวแมงนี่ขายจังไดเด้เนาะ
อืม
ตัวแมงนี่มันบ่สุกหรอกสิให้กินซื่อๆนี่แหละตัว้มันนี่เนาะ
อยากลองมึงเด้ โอ โดย
<laughs> ตัวแมงเนาะ
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆล่วงหน้าขอบใจล่วงหน้าเนาะ
ใช่หมาก10,000
บักสิพันบ่กำลังเลี้ยงเบอร์อยู่
อื
โอ้
ม
ปกติก็จะเขียนไว้เพราะว่ามีคนมาซื้อ
บัตรอันใหญ่ๆนั่นเท่าไหรบัตรใหญ่
หมากใหญ่มันก็ตามลำดับมันตัวนี้30
โอ
อื้ ม
หมาก20,000
อืมอืม30 20แล้วก็10สิบ่
15ตัวนี้จะเป็น20 25หรือว่าอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ17 18 พันหมอง
อื
อื
ขายนะ
ม
แต่จะเขียนไว้เพื่อนั่นแหละเขียนซาวไว้
ม
เพื่อต่อเนาะ
เดี๋ยวสิว่าเอ้าเว้าคำใดคำนั้นกินข้าวคำเดียวบ่เพราะว่า
อื
อื
<laughs> จะเขียนไว้
ม
ม
เพื่อต่อบางเทื่อก็ 15ก็ขาย12
โอ้
13สินะ
อื
โดยเดียวอ่ะเดี๋ยวเลือกเอาหมากอันเอาหมาก10,000สองอัน
ม
เสียมาพาซิมเบิ่งก่อนว่าเป็นยังไง
เลย
ตัว FC ที่ถามว่าเป็นหยังคือกลางตารางอ้อมนะกลางเฮ็ดหยังเอ่ยนี่
กำลังย่อย กลางนี่บ่ให้ไก่เขามาเจาะ
โอ้ไก่มันจองโง่บ่
แม่น เขามาบ่เขามาซื่อๆเด้มันลุมกินมื้อนั้นก็เบิดตั้งหลายหน่วย
เออ เออเนาะ
มันไหวเนาะ
ก็ ได้เอาตะนางมากางไว้
อืม เพื่อความปลอดภัยหมักโมเนาะ
แม่น
เออ
นี่มันคือจะเน่าแล้วล่ะเอามาไว้
ยัน คิดนักยันกันให้
เอาหมากตัวฟรีก่อนเป็นหยังนี่
มื้อนั้นให้ไตเมื่อคันโอ้
ไปทางไหน
หักบ่เห็นโต
ห่มผมบ่
หาบอลเลย
ผู้เป็นหยังผู้เป็นหยังบ่เราเคยนั่ง
เออวางทางหมาผู้ปะ
เพราะว่ามัน
ยังเหลือหน่อยหนึ่งนะ
ไปเอานะแม่หน่วยหนึ่งนะสาวบุนเปี่ยง
<laughs> ตายแล้วจะคือมีถือ
แม่นแล้ว
ไปทางใด
ผู้ทางเข้าผู้
ทางเข้าอ่ะ
แมน
โฮมเหมือนเดิม
เพิ่มเติมก็คือมาหาน้องนพล
เฮ็ดแบบนั้นเด้เฮ็ดแบบต่างประเทศเลยเอาตั้งชาวจิตเปียงของโมนะ เฮ็ดแบบพวกต่างประเทศเอาตั้งที่หัวยางเลย
ที่ดีนะ
หัวเขาต้องแข็งอยู่นะ
อืม ว่าเขาทรงตัวดีเด้
เนาะ
เออ เอวอ่อนนั่นนะนั่นนะ
แต่ละคนน่ะหน้าตาคล้ายเขาเปลี่ยนจนเบิดเนาะพวกนั้น
ว้าว
ให้กระเตก
<laughs>
ทางเข้า
นี่แหละ
อ่านี่แหละจ้า
นี่บ่
เออ
นี่แหละจ้า
เดนี่มองนี่แหละ
สีหอมๆฝุ่นเป็นหยัง
เออเออเอาโอเค